โอ้ยมื้อนี้คือฮ้อนแท้
ชมพู่หิวข้าวแล้วนี่ มีอะไรกินไหม
ไม่มีอะไรกินหรอกเงินก็ไม่มีสักบาท พี่ไม่คิดจะไปหางานทำบ้างเลยเหรอ
อยากทำงานก็ไปหาทำเองดิ
เราค้างค่าเช่าเขามาสองเดือนแล้วนะ เดือนหน้าเขาก็จะไล่ออกแล้ว
มึงก็ไปหาเงินมาจ่ายเขาดิ ไม่มีก็ไปหาทำงาน วันๆไม่ทำอะไรมีแต่นอน ไป ไปหาข้าวมากิน หิวข้าวแล้วนี่
เอามีแค่นี้แหละ
น้ำปลา นี่เหรอ กับข้าว
มีแค่นี้แหละ จะกินก็กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน รับสมัครพนักงานไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับค่ะ
หนูของานทำได้ไหมคะ หนูไม่มีเงินสักบาทแล้ว ข้าวจะกินก็ไม่มี
ตอนนี้พนักงานที่ร้านเต็มแล้วจ้ะพี่ต้องขอโทษจริงๆนะ
ได้โปรดสงสารหนูเถอะนะคะ ให้หนูทำอะไรก็ได้ ถือว่าสงสารหนูเถอะนะคะ
งั้นเป็นแม่บ้านได้ไหมล่ะเพราะว่าตำแหน่งอื่นก็เต็มหมดแล้ว
ได้ค่ะ ให้หนูทำอะไรทำได้หมดเลยค่ะ
ก็มาเริ่มงานพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ หนูคิดฮอดแม่